นะคะวันนี้นะคะดิฉันเปลี่ยนสีลิปใหม่ค่ะ ปกติจะเป็นสีแดงแปรดนะคะวันนี้ใช้เป็น 02 นะคะ มาดูว่า 02 มันจะเป็นสียังไง โอ้โห สีมันอึมหึมอย่างเงี้ย ดูสิ มันไม่ค่อยแดงเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มันอำรำยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ฉันไม่มั่นใจเลยอ่ะ มันไม่แดงอ่ะ ติดฟันด้วยอ่ะ ติดฟันฉันกระดาษทิชชู่อยู่ไหน มันไม่ค่อยแดงเลยอันเนี้ยแต่มันก็แดงอยู่นะแต่มันไม่ได้แดงสดแดงเลือดนกไง อันนี้มันเป็นเหมือน เอาอะไรคะคุณลูกค้าขา
อ่า
แค่นี้เหรอคะกินหมดกินหมดเหรอคะ
จ้า
ไม่ได้กินให้อิ่ม โอเคค่ะ
กินกินกินแต่แค่นี้ก็อ้วนพอแล้วไปแล้ววันนี้ก็อยู่วัดทั้งวันเมื่อวานก็อยู่วัดทั้งวัน
จ้า
โอ้
นั่นแหละค่ะจนกว่า พระลูกจะตึกค่ะ
เออ โอ้
ดูสิมันไม่ค่อยแดงอ่ะ มันออกสีแบบ ไอ้ที่ฉันแดงไอ้ฉันทาตอนนั้นมันออกแดงเลือดนกเนาะนี่มันออกแดงเลือดหมูอ่ะ เดี๋ยวก่อนฉันทาใหม่ ฉันต้องทาสองรอบแน่เลยตัวเนี้ย ฉันก็อยากเปลี่ยนสีอื่นบ้างไง ไม่ค่อยเลย ไม่แจ่มเลยอ่ะ ไม่ประทับใจ ได้สีนี้ก็พอละทาสีอื่นบ้าง ไม่ค่อยแดงแปดเนาะ อันนี้มันจะออกเหมือนสีเลือดหมูเลือดหมา มากกว่า แต่เฮ้แดง ก็ดีก็ปล่อยให้ปากซีดเป็นปากศพ เหมือนเช้าๆของฉันละกันอ่ะซับซะหน่อยเหมือนเดิม ติดฟัน ประจำน่ะ ทาลิปอะไรทะลักไปถึงฟันก็ไม่รู้ อยากใช้อะไรก็มาซื้อที่ร้านฉันได้นะ ฉันมีทดลองหมดแหละลิปเนี่ยลองทาก่อนได้โอ้ ทิชชู่ติดลิ้นฉันเอง เดี๋ยวฉันจะค่อยเอาแป้งโปะที่หลัง ถ่ายนานเดี๋ยวเขารำคาญ เดี๋ยวอีกสักพักนึงฉันจะ